เขาบอกว่า
เอ้าเอ๋มาทำอะไรอีกแล้ว
ฉันจริงๆ
ฮะ
สภาพแม่ลูกอ่อน
ทำไมตัวเองชอบมาแต่นางรองนางรอง
นางรองมันมีของดี
ของดีตรงไหนอะ
ตรงพีซี
ฮะ
ตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ไหน ตรงนี้นะ
เออตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออยู่ข้างหลังนี่นะ
ใช่
เอาเกี่ยวอะไรกับข้างหลังอะ
เอาก็มีองค์อันไหนไม่ได้เขาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไป
ใช่ไหม
ใช่
ของดีจริงอะ
แต่ตี 5ของดี ไปดูด้วยกันปะล่ะ
ไป ไปดูด้วยกัน กี่เครื่องแล้วพี่แนน กี่เครื่องแล้วอยู่เนี่ย ไม่ของผมมากี่เครื่องแล้วเนี่ย
ก็บอกว่านางรองมีของดี
รวมๆนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ
หลักสองแล้วมั้ง สาม
300,000แล้ว
โอ้ มากกว่าอีก แต่ผมไม่ได้ซื้อสดนะ ผมนี่ผ่อนอย่างเดียวเลยนะ ก็ที่นี่มันผ่อนได้นะครับ นี่ ผ่อนได้ผ่อนได้ สดก็ได้
สดหมายถึงอะไรสด
สดสดก็ได้ใช่
สดอะไรแล้วอะไรสด
ซื้อสด
ไม่ต้องพูดให้จบ
เออ แม่ค้าก็ดูแต่ละคนมีแต่สวยๆเลยดูอะนั่นมันก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์มากเลยนะถ่ายรูปกัน นี่ก็นั่งดูหนังนี่ก็ นี่
เขามาให้กำลังใจ
นี่ให้กำลังใจกันเนี่ยครับ ชื่อร้านอะไรไม่รู้
Banana
Banana Boat ใช่ไหม
Banana ฝั่งแคชเชียร์ด้วยนะ
อ๋อนี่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  นางรองเด้อนางรองเด้อ นางรองเด็ดทุกคนครับ ผมชิมแล้วเอ้ยไม่ใช่
ชิมที่ไหน
ชิมเบียร์
อ๋อแล้ว
เออ
สาวนางรองเด้
เออ
สาวนางรอง
ก็ใช่ไง
ใช่พี่เอกอยู่
เนี่ยเขามีของดีนะเนี่ย เต็มหลังเลย จริง
พี่ก็มี
ไม่มี เนี่ยมีของดีเต็มหลังเลยเนี่ย ใครอยากรู้นะครับต้อง มาที่นางรอง
มาดูเอาใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยเต็มหลังมันอย่างนี้แหละนี่ประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้แหละ <laughs> วันนี้สาวเอมา ผ่อนโทรศัพท์ให้ลูกชาย แต่สุดท้ายก็ลูกชายไม่ได้
ได้
ลูกชายคนโต ลูกชายคนโต
ที่หาย
ลูกชายคนโตอีกแล้ว แล้วก็เอาอันเก่าให้ลูก
จะเอาเครื่องใหม่ให้ลูกให้วุ่นวาย
เอองั้นเอาให้ลูกไปจ่อ ไม่เอาก็ได้
ย้ายไม่ต้องย้ายข้อมูลหรอกเนาะอันนี้
ลง
เขาอยากได้เครื่องใหม่บ้างตัวเองก็มาป่วนเขา ต้องเปลี่ยนฟิล์มอีกนี่ มันแตกแล้ว
เอา ใครมาก็ เนี่ยมัน หลายอย่างข้อมูลก็ มาสอบถามเอา
จากนี่
มาสอบถามเอานะครับ ทั้งเซ็นทั้งสด สดสดก็ได้นะ
อันนี้อะไร
เครดิตก็ดีนะครับ ไปไป